สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ผมเห็นมีบางที่นะก็มาวิพากษ์วิจารณ์นะว่าการบริกรรมพุทโธเนี่ยผิด นะไม่มีในพระไตรปิฎกนะการเจริญสติภาวนาโดยการใช้คำบริกรรมพุทโธเนี่ยไม่ตรงไม่ถูกต้องนะไม่ตรงตามสติปัฏฐานสี่นะไม่ตรงนู่นไม่ตรงนี่ไม่ตรงนั่น นะเพราะฉะนั้นไม่มีทางหรอกนะที่ปฏิบัติไป นะเราจะไปถึงมรรคผลนิพพาน อย่าลืมนะครับว่าการบริกรรมพุทโธเนี่ยนะเป็นกุศโลบายนะที่ พระป่าสายกรรมฐานนะครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และสานุศิษย์ของท่านเนี่ยใช้กันซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของท่านนะครับที่ใช้คำบริกรรมพุทโธ ทุกวันนี้นะครับในบางขณะผมก็ใช้นะแต่ไม่ได้บริกรรมตลอด นะเพราะธรรมดาแล้วผมจะเจริญสติปัฏฐานสี่ไม่ได้ใช้คำบริกรรมพุทโธแต่บางทีต้องใช้นะครับและมีอานิสงส์มหาศาลเลยเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟัง คือผู้ที่ฝึกทำภาคปฏิบัตินะต้องบอกนะครับฝึกทำภาคปฏิบัติไม่ใช่ปริยัติธรรมอย่างเดียวนะไม่ใช่อ่านตำราอ่านพระไตรปิฎกอ่านท่องจำทรงจำได้มากไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่เห็นจิตเห็นใจตัวเองทำงานอันนั้นไม่ใช่การปฏิบัติธรรมอันนั้นเป็นการปริยัติธรรมท่องจำอย่างเดียวไม่ได้มรรคได้ผล ไปไม่ถึงปฏิเวท มันการฝึกปฏิบัติธรรมเนี่ยสำหรับชาวบ้านฆราวาสนะครับง่ายที่สุดเลย การเจริญสติปัฏฐานสี่ในชีวิตประจำวัน อย่างผมคุยอยู่เนี่ยเห็นไหมปากผมขยับเห็นไหมเคลื่อนไหวเนี่ย ปากขยับเห็นไหมมือเคลื่อนไหวนะหันซ้ายหันขวา สติอยู่ในกาย หันซ้ายก็รู้หันขวาก็รู้นะขณะที่หันซ้ายไปขณะที่หันทางขวามาเห็นอิริยาบถเก่าดับคือหันซ้ายดับหันขวาเกิด เห็นความเป็นไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นะขณะพูดปากขยับเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเห็นไหมอิริยาบถเก่าดับไปอิริยาบถใหม่เกิดขึ้นอันนี้คือการเจริญสติปัฏฐานสี่ ไม่ต้องมีคำบริกรรมพุทโธ นะพูดอยู่นะก็มีสติอยู่ที่การพูด นะหันซ้ายแลขวาก็มีสติอยู่ในการเคลื่อนไหว นะเงยหน้าก้มหน้านะขยับมือก็มีสติอยู่ ลักษณะแบบนี้คือการฝึกสติปัฏฐานสี่โดยที่มีฐานอยู่ที่กาย หรือบางทีเรานั่งเฉยๆเราก็เห็นอารมณ์ความรู้สึกสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้าง นะเห็นจิตเดี๋ยวดีบ้างเดี๋ยวร้ายบ้าง นะเห็นธรรมะเดี๋ยวมีโทสะเดี๋ยวไม่มีโทสะ นะเดี๋ยวมีสติเดี๋ยวไม่มีสติ เห็นอย่างเงี้ยถึงความเป็นไตรลักษณ์ นี่คือสติปัฏฐานสี่ เอ้าอะไรงี้เราจะใช้คำบริกรรมพุทโธตอนไหน สำหรับผู้ที่ฝึกสติปัฏฐานสี่ใหม่ๆแรกๆนะที่ทำแบบที่ผมพูดอย่างไม่เป็น เราต้องฝึก สมาธิประกอบนะเช่นตื่นมาเช้าๆก่อนนอน นะฝึกอานาปานสติดูลมหายใจเข้าออกแล้วก็บริกรรมหายใจเข้าพุทออกโธหายใจเข้าพุทออกโธ นะทำอย่างเงี้ยนะเพื่อทำให้เกิดจิตสงบจิตลดความฟุ้งซ่านนะไม่งั้นแล้วแรกๆคนปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่สามารถนะไอ้ดูจิตแบบเนี้ยเคลื่อนไหวนะเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยดูยากเพราะว่าจิตมันฟุ้งไงนะเคลื่อนไหวไปก็ไม่เกิดสติ นะเคลื่อนไหวไปฟุ้งไปนะขยับไปฟุ้งไปเพราะมันมัวแต่คิด หรือมัวแต่ไปดูมัวแต่ไปฟังมันไม่เห็นสติเกิดนะไม่เห็นสติดับไม่เห็นจิตเกิดไม่เห็นจิตดับมันก็ไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยพูดง่ายๆนะเพราะฉะนั้นเจริญสติปัฏฐานสี่แรกๆจึงจะต้องทำควบคู่กับการ สวดมนต์นะครับไหว้พระเดินจงกรมนั่งสมาธิ โดยการใช้คำบริกรรมพุทโธไงนะ ยืนก็เดินซ้ายเดินขวาใช่ไหมบางคนเดินซ้ายเดินขวาจิตก็ฟุ้งซ่านมันไม่อยู่กับ สติอยู่ที่กายอ่ะนะก็ต้องใช้คำบริกรรมนะขวาพุทซ้ายโธขวาพุทซ้ายโธอย่างนี้ไปเรื่อยๆ หรือว่าดูลมหายใจเข้าพุทออกโธหายใจเข้าพุทออกโธดูเรื่อยๆเพราะงั้นจิตมันฟุ้งซ่านนะมันไม่มีฐานที่ตั้งมันไม่ยอม นี่ก็คือประการแรกแล้วนะว่าคำบริกรรมพุทโธเนี่ยมีอานิสงส์มหาศาล นะในการที่จะระงับอกุศล นะสำหรับผู้ที่ปฏิบัติมือใหม่นะ แต่สำหรับผู้ที่ปฏิบัติไปแล้วนะมือเก่าก็ดีเนี่ย ท่านอย่าไปคิดว่าไม่มีอานิสงส์นะมี เช่น นะบางเวลากลางคืนเนี่ยเราตื่นนอนมาใช่ไหมเข้าห้องน้ำกลับมานอนใหม่มันเริ่มนอนไม่หลับเพราะว่า ความเพลียของร่างกายมันได้ทุเลาไปส่วนหนึ่งนะเช่นธรรมดาเราอาจจะนอนวันละเจ็ดชั่วโมง นะเรานอนหลับไปประมาณสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำนะกลับมานอนเริ่มนอนไม่หลับเพราะอะไรเพราะจิตมันเริ่มทำงาน จิตมันเริ่มฟุ้งมันก็จะเริ่มคิด แต่แน่นอนนะในระหว่างที่เราจะนอนเนี่ยกายเรานิ่งใช่ไหมนะใครนอนนี่จะหันซ้ายหันขวา นะใครนอนมันจะกำมืออย่างเงี้ยมันไม่ไม่มันไม่สามารถที่จะ ใช้ชีวิตเหมือนกับที่เรายามตื่นได้นะยืนเดินนั่งนอนมีสติแต่เวลาเรานอนเนี่ยเราต้องนิ่งใช่ไหม คนเราขยับตลอดมันนอนไม่หลับหรอก ก็นิ่ง พอเรานอนเรานิ่งเนี่ยนะถ้าเราไม่มีคำบริกรรมเนี่ยจิตโดยมากนะมันก็จะเตลิดไปในความคิดคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นเราถึงต้องใช้คำบริกรรมนะเวลาเรานอนเนี่ยหายใจเข้าพุทออกโธ หลายคนคิดว่าอ้าวหายใจพุทออกโธอย่างเงี้ยมันไม่ใช่สติปัฏฐานสี่ฟังดีนะ ทุกครั้งที่เราใช้คำบริกรรมพุทโธพุทโธเนี่ยเรากำลังนึกถึงพระพุทธเจ้า จิตเราเกิดพุทธานุสติ หายใจเข้าพุทโธพุทธานุสติหายใจเข้าพุทโธพุทธานุสติ ไอ้ที่เราพุทโธเกิดพุทธานุสติเนี่ยนะสักพักหนึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นธรรมานุสติตรงที่ว่ามันก็จะเห็นกายกระเพื่อมจิตหายใจเข้า นะหายใจออกเห็นกายกระเพื่อมมันก็ย้อนมาที่สติปัฏฐานสี่ก็คือสติในกายได้ไหม มันพุทธานุสตินะด้วยคำบริกรรมพุทโธเนี่ยมีอานิสงส์มหาศาลนะ เนี่ยลองดูกันถ้ากลางคืนเนี่ยตื่นมาบางทีเข้าห้องน้ำแล้วกลับมานอนไม่ค่อยหลับ เวลานอนแล้วคงไม่มีใครนะพิจารณากายขยับซ้ายขยับขวาหันซ้ายขวาไม่มีใครพิจารณาแบบนี้หรอก เราก็ต้องนอนให้นิ่งนอนนิ่งแล้วก็หายใจเข้าพุทออกโธหายใจเข้าพุทออกโธ ท่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอสติมันเกิดขึ้นนะเกิดพุทธานุสติในจิตนะมันก็จะเห็นการกระเพื่อมนะของลมหายใจเข้าออกนะมันก็ค่อยค่อยๆสงบสงบเป็นสมาธิถ้าร่างกายยังนอนไม่เต็มอิ่มพอมันก็จะเข้าไปสู่โหมดหลับ เห็นไหมประโยชน์ของการ ใช้คำบริกรรมพุทโธอานิสงส์มหาศาลใครบอกว่าปฏิบัติพุทโธแล้วไม่ใช่สติปัฏฐานสี่เข้าใจผิดนะ เมื่อเราพุทโธเนี่ยเกิดพุทธานุสติเกิดพุทธานุสติบ่อยๆมันก็จะเห็นนะสติในกายแต่สติในกายค่อยๆค่อยๆก็เข้าสู่โหมดของการหลับได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ